สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีพิจิกและลัคนาพิจิก เนื่องจากคลิปนี้นะครับเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้านะครับ อของต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กินระยะเวลา สี่ เดือนนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่มกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม และเมษายน นะครับ สี่ เดือน ก็มาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดและ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องและก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป โพสต์ไว้ให้แล้วสามารถแอดและ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับ เดือนมกราคมเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะครับ ว่าจะมีการโคจรยกย้ายดวงดาวอย่างไรและผลกระทบกับเราอย่างไรบ้าง โดยภาพรวมนะครับในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยจะมีการโคจรย้ายราศีสี่ดวงนะครับ ก็กลางๆเนาะไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป เริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวหรือดาวประจำราศีเกิดก่อนเลยนะครับ คือดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ยเริ่มเดินหน้าแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือน ธันวาคมคือ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมก่อนหน้าเดือนมกราคมนิดเดียวเองนะครับ ก่อนเข้าดาวนะ อยู่ในราศีเมษนะครับ ได้ตำแหน่งเกษตรหมายถึงความเข้มแข็งความเป็นปึกแผ่นและความมั่นคงนะครับของวาสนาของคุณทำให้ตัวคุณนั้นดีนะครับในระดับหนึ่งแต่ อยู่ในภพอรินะครับและกลุ่มดาวมฤตยูด้วยนะครับ คำว่าภพอริ หมายถึงปัญหาและอุปสรรคนะครับคือคนที่เกิดในราศีพิจิกเนี่ยจะเป็นคนที่ตนุอรินะหมายถึงดาวอังคารเนี่ยเข้มแข็งนะเกิดมาในดวงชะตาแต่ว่ามันมักจะมีปัญหาคือเขาเรียกว่า ถ้าคิดดีก็ดีไปแต่ถ้าคิดร้ายแปลว่าหาเรื่องใส่ตัวนะครับดังนั้นเนี่ย การกระทำเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของความร้อนแรงเร็วอย่ารีบอย่าร้อนอย่าแรงอย่าเร็วนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยไอ้คือใช้ทั้งชีวิตเลยนะเพราะว่าดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมเมื่อสถิตที่ราศีธาตุไฟอ่ะ ลมมันไปกับพือไฟทำให้มันจิตใจร้อนรนหรือเขาเรียกว่าโทสะโมหะเนี่ยขึ้นมาง่ายมากนะครับโทสะนะครับก็คือความรุนแรงโมหะก็คือเป็นลักษณะของความลุ่มหลงกลายเป็นว่าลุ่มหลงสิ่งใดก็มักจะใช้ความรุนแรงในสิ่งสิ่งนั้นด้วยนะครับก็มาระวังตรงจุดนี้นะครับแต่โชคดีที่คุณเป็นราศีธาตุน้ำแปลว่าบางที มันไม่แสดงออกมาทันทีแต่มันเก็บกดภายในใจ ต้องระมัดระวังนะครับพยายามปลดปล่อยออกมาเพราะถ้าคุณถูกกดถึงต่ำที่สุดมันจะระเบิดออกมาได้นะครับพยายามปลดปล่อยพลังงานด้านลบด้วยการออกกำลังกาย ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในเมื่อมันอยู่ในภพอริเนี่ยแปลว่าไปเหนื่อยเรื่องของการออกกำลังกายแล้วมันจะแก้ไขได้ทุกอย่างเลยนะครับมันจะเป็นการปลดปล่อยพลังงานด้านลบออกมาเราจะไม่เป็นคนเบี่ยงวีนนะเพราะคนราศีพิจิกมักจะชอบเบี่ยงวีนเพราะเป็นคนที่อารมณ์เนี่ยเก็บไว้ภายในแปลว่าทุกอย่างมันจะรวมอยู่ภายในหมดเลยนะครับไม่แสดงออกดังนั้นเนี่ยไม่เหมือนราศีเมษที่แบบว่าโกรธนะก็ ตบหัวเปี้ยงหนึ่งเลยแล้วก็จบนะครับดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวที่แบบว่าถ้าได้ระบายออกมาคือจบแต่ถ้าไม่ระบายมันอัดอั้นน่ะมันจะระเบิดทีหลังได้อะไรประมาณนี้เนาะทีนี้ เรามาดูการโคจรยกย้ายราศีนะครับในเดือนนี้ของดวงดาวอื่นบ้างนะครับเริ่มต้นกันที่ดาวพุธ อ่าขอโทษนะครับดาวศุกร์จะมีการโคจรย้ายราศีนะครับเข้าสู่ราศีธนูในวันที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในราศีธนูพบการเงินและรายได้นะครับเสิร์ชคำว่าเสิร์ชแปลว่าได้อย่างรวดเร็วนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาว พอวินาศของคุณนะครับก็แปลว่าวินาศกรุมพะเข้ามาดีนะอ่าแต่ ก็เสียด้วยนะครับเพราะว่ามันแปลว่าค่าใช้จ่ายพอมาจากวินาศแปลว่าการสูญเสีย การสูญเสียการสูญสิ้นนะครับแปลว่ามีมามันก็หมดได้นะครับไอ้เฉพาะในช่วงนี้นะหมายความว่าแต่โชคดีที่มันเดินเร็วหน่อยก็กลายเป็นว่ามันไม่ถึงเดือนหรอกมันก็จะผ่านพ้นไปนะครับแปลว่าระมัดระวังเรื่องของเงินเข้ามาแต่เราก็จ่ายออกไปด้วยอะไรประมาณนี้พยายามจัดสรรเรื่องของการเงินให้ดีนะครับเพราะเป็นตำแหน่งมหาจักรแปลว่าการจัดสรรเรื่องการเงินแต่ สิ่งที่ควรจะได้กับไม่ได้ส่วนควรที่จะจ่ายกับไม่ได้จ่ายด้วยนะครับกลายเป็นว่ามันเออวุ่นวายเรื่องการเงินอะไรประมาณนี้นะครับต้องระวังแต่ว่าอยู่ไม่ถึงเดือนอย่างว่านะครับเดี๋ยวจะย้ายอีกทีหนึ่งในวันที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่นี้นะครับ ดาวอาทิตย์นะครับจะมีการโคจรย้ายราศีในวันที่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในราศีมังกรเนี่ยอยู่ในภพสาชะนะครับแปลว่าคุณจะมีชื่อเสียงโดดเด่นในท่ามกลาง ฝูงชนหรือเขาเรียกว่า คนในสังคมนะครับใครที่มีแนวโน้มเรื่องของการขอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีผลงานเนี่ยก็จะได้แสดงผลในช่วงนี้นะครับก็จะสามารถโดดเด่นได้ดาวอาทิตย์เนี่ยยังไปชุมนุมกันในราศีมังกรทั้งหมดสี่ดวงนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์และดาวพุธนะครับ ก็อยู่ในตำแหน่งนี้ทั้งหมดแล้วก็กลายเป็นว่า เรื่องวุ่นวายเรื่องสังคมเลยแหละนะครับมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียเพราะว่าบางทีมันดึงเอาภพที่เสียมาด้วยแต่ไปฟังคำพยากรณ์ในเดือนมกราคมเพิ่มเติมเอานะครับเพราะว่ามันไม่มีเวลาการพูดในครั้งนี้สี่ราศีเองแต่ว่าใช้เวลาสิบกว่านาทีเลยนะครับจากที่เคยอัดคลิปมาก่อนหน้านี้นะครับประมาณสิบห้านาทีเลยทีเดียวเพราะว่ามันไม่มีเวลาเนาะก็สามารถ กดฟังในเดือนมกราคมกดกระดิ่งเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดนั่นเองต่อไปดาวพระเกศสุริยะจะมีการโคจรย้ายราศีในวันที่ยี่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในราศีพิจิกนะครับจะทับราศีเกิดและลัคนาเกิดจะมีเรื่องวุ่นวายคำว่าวุ่นวายหมายถึงว่าวุ่นวายใจนะครับมันเป็นเรื่องอะไรที่เล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องเหมือนกับแบบ มดกัดนะครับไม่ได้รุนแรงอะไรแต่มันแค่ว่ามัน มันวิ่งไปวิ่งมามันไม่อยู่กับที่อะไรประมาณนี้แต่มันหมายถึงประสบการณ์ด้วยหมายความว่าเราจะได้รับประสบการณ์นะครับมากๆเลยในเดือนมกราคมในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับลักษณะของตัวตนด้วยนะหมายถึงว่าการค้นพบเจออะไรบางอย่างของตัวตนเราด้วยนะครับ ดาวศุกร์จะมีการโคจรย้ายราศีดวงสุดท้ายอย่างที่บอกไปนะครับเมื่อสักครู่นี้คือสามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นตัวแทนของการเงินและความรักด้วยนะครับอยู่ในราศีมังกรได้ตำแหน่งเทวีโชคอันนี้ดีแต่ว่ามันไปกลุ่มกับดาวอื่นๆเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวไปฟังเพิ่มเติมเอาเสิร์ชด้วยนะครับเพราะว่าการโคจรอย่างรวดเร็วเนาะ ทีนี้ มากันที่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เดือนแห่งความรักหรือวาเลนไทน์กันเลย มีการโคจรยกย้ายราศีเพียงแค่สามดวงนะครับ น้อยมาก เริ่มต้นกันที่ดาวอาทิตย์นะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรย้ายราศีเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใกล้วาเลนไทน์เนาะ ได้ตำแหน่งประ ประแปลว่าไม่มั่นคง แปลว่า ไม่ประติดประต่อนะครับ หรือไม่ประจำ เมื่อดาวอาทิตย์เนี่ยมาจาก กรรมการงานนะครับ เข้าสู่ พันธุนะครับ ถือว่าดีมากเลยนะ ก็แปลว่าชื่อเสียงจะโดดเด่น กว่าญาติพี่น้องทั้งปวงนะครับ หมายความว่าอ่ะเราจะมีหน้าตาจะได้เครดิตนะครับ มีหลักมีฐาน คือเอาไปกู้ใครก็ได้หมดนะครับ หมายถึงว่าไป ยื่นกู้กับธนาคารเนี่ยนะครับ มีเครดิตดี สามารถยื่นกู้หลักทรัพย์หลักฐานได้นะครับ หรือจะมีลักษณะของการได้เครดิตในจุดนี้ได้ด้วยนะครับ ทำให้เรานั้นมีศักยภาพเพิ่มขึ้นมาหนึ่งจุดละนะครับ แต่เป็นประแปลว่าค่อยเป็นค่อยไป ไม่ได้แปลว่าเคลื่อนย้ายปุ๊บได้ปรับทันที สิบสาม กุมภาพันธ์ไม่ใช่นะครับ ค่อยเป็นค่อยไป เป็นการสะสมไปเรื่อยๆ ต่อไปดาวศุกร์นะครับ ดวงที่สองจะมีการโคจรย้ายราศีในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวศุกร์เนี่ยดูเหมือนจะเสิร์ชในช่วง สี่ เดือนเนี่ยนะครับ ก็เดือนแห่งความรักเนี่ยดาวศุกร์เสิร์ชก็ถือว่าบางทีความรักเนี่ยมันไปไว มันเหมือนกับ มันเสพไม่เต็มที่ในเรื่องของความรักนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เสพอย่างว่านะ แต่หมายถึงว่าเสพในลักษณะของความสุขความสัมพันธ์นะครับ มันเหมือนกับว่าทุกอย่างมันไปเร็วหมด หมายถึงว่าเจอใครปุ๊บก็ถูกใจปั๊บ อ่ะ คบกันปุ๊บ แล้วก็บางทีมันอาจจะจากไวด้วยอะไรประมาณนี้ มันอยู่ที่ว่ามันเข้าภพดีหรือภพเสีย อยู่ที่แล้วแต่ราศี แล้วก็อยู่ที่ดาวศุกร์ของเราเนี่ยดีหรือร้ายด้วยนะครับ มันก็ควบคุมกันหลายๆเรื่องเนาะ ก็ไอ้เป็นภาพรวมนะครับ อย่าไปซีเรียสอะไรมาก หมายความว่ามันเข้ามาเร็ว แต่มันก็อาจจะออกไปเร็วได้ด้วยนะครับ มันต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ เมื่อเรารู้ว่ามันจะรักง่ายหน่ายเร็วแบบเนี้ย เราก็พยายามนะครับให้ ทำตัวให้ดีนะครับ แล้วก็อะไรประมาณนี้ อย่า อย่ารักใครง่าย อย่าตอบคน ตกลงปรงใจกับใครง่ายอะไรประมาณนี้นะครับ ดูกันไปก่อนระยะยาวนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียใจภายหลังได้นะ ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับ ต่อไปดาวอังคารดวงสุดท้ายจะมีการโคจรย้ายราศีนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ดวงสุดท้ายได้ตำแหน่งประและราชาโชคในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ย ประกับราชาโชคเนี่ยนะครับดาวอังคารแปลว่า ไม่ต้องขยันมากแต่ได้รับผลที่ดีโดยการคนอื่นจะ จุดจะดึงจะดันเราทำให้เรานั้นได้ง่ายแต่ต้องลงมือทำถ้าไม่ลงมือทำก็แปลว่าไม่ได้แปลว่าทำเล็กๆน้อยๆแต่ผลที่ได้มันจะมากกว่าแต่ต้องขยันด้วย คือดาวอังคารอยู่ตำแหน่งนี้แปลว่าขี้เกียจมันได้ง่ายมันก็เลยขี้เกียจระวังข้อเสียคือติดจากขี้เกียจเกินไปเพราะเดี๋ยวอังคารโคจรเข้าสู่ราศีเมถุนในเดือนต่อไปเนี่ยมันจะลำบากนะครับด้วยการแบบว่า คือการที่เราสบายนานๆเกินไปเนี่ยมันจะรู้สึกว่าไม่อยากจะทำอะไรเลยอะไรประมาณนี้เพราะมันได้ง่ายมาก่อนเนาะต้องระวังนะตรงจุดนี้ มันจะเหมือนกับเป็นกับดักอะต่อไปเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจะมีการโคจร ย้ายราศีภาพรวมคือหกดวงเลยทีเดียวนะครับเยอะมากและดาวพุธย้ายสองครั้งนะครับ เดือนพฤศจิกาธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยย้ายห้าดวงถือว่าเยอะแล้วนะอันนี้คือหกดวงเยอะมากนะครับ มันจะไปชุมนุมกันในราศีมีนด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ดาวพุธนะครับจะมีการโคจรย้ายราศีดวงแรกนะครับเข้าสู่ราศีกุมในวันที่เก้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งดาวพุธอยู่ตำแหน่งนี้นะครับก็ถือว่าดีนะครับเป็นการรอบรู้เป็นการที่ มีกลยุทธ์ในการที่จะเอาตัวรอดได้ไม่ว่าปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตามถ้าเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมเนี่ยเราจะแก้ไขได้ด้วยการมีสติดังนั้นพกสติด้วยในเดือนมีนาคมจะแก้ได้ทุกอย่างนะครับดาวอาทิตย์ดวงที่สองจะมีการโคจรย้ายราศีเข้าสู่ราศีมีนในวันที่สิบสี่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชดีเป็นการที่ดาวอาทิตย์นั้นกำลังเจิดจ้ามากนะครับใกล้โลกแต่ยังไม่ที่สุดจะไปที่สุดในเดือนเมษายนช่วงสงกรานต์นะครับอ่าก็หมายถึงว่าตัวเราเริ่มมีการขับเคลื่อนเรื่องของการอ่ามีชื่อเสียงเครดิตต่างๆนะครับยังถือว่าดีอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีเรื่องของชื่อเสียงเครดิตนั่นเองนะครับต่อไปดาวเกตจะมีการโคจรย้ายราศีนะครับเข้าสู่ราศีตุลในวันที่สิบเจ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งอยู่ในภพวินาศของคุณนะครับออกจากราศีเกิดไปแล้ว ระวังเรื่องของ อะไรที่มันมาทำให้เราไม่สบอารมณ์เราจะเหมือนกับ เหวี่ยงวีนแล้วทำให้สิ่งนั้นจะจบได้ง่ายนะครับอย่างเช่นความสัมพันธ์เนี่ยมีเรื่องจุกจิกระหองระแหงกันไอยกตัวอย่างนะ ก็จะกลายเป็นว่าเลิกราหย่าร้างกันได้ง่ายมากส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับจะมีเรื่องของการใช้จ่ายยุบ ยุบยิ้มไปหมดนะครับกลายเป็นว่าเราอาจจะเงินหมดกระเป๋าแล้วก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินคือมันจะจบในบางสิ่งบางอย่างนะครับแล้วแต่ว่าดาวสัมพันธ์กันเรื่องไหนเดี๋ยวไปฟังคำพยากรณ์ในแต่ละเดือนอีกเพิ่มเติมเอานะครับอย่างเช่นเดือนมีนาคมเนี่ยก็กดกระดิ่งติดตามเอานะครับ ต่อไปดาวศุกร์นะครับจะมีการโคจรย้ายราศีนะครับเข้าสู่ราศีมีนในวันที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ได้ตำแหน่งอุดแปลว่าสูงสุดในรอบปีถือว่าโดดเด่นมากเรื่องของการเงินอ่ะดีละนะครับเรื่องการเงินดีละคือการเงินของเราเนี่ยไม่ใช่ดาวศุกร์ก็จริงแต่ว่าเราต้องชำเลืองดูดาวศุกร์ด้วยนะครับว่าสวยหรือเปล่าซึ่งมาจากภพวินาศหนึ่งแหละแปลว่าคนราศีพิจิกมักจะใช้จ่ายเยอะนะครับหรือเขาเรียกว่า ต่อให้มีเงินเข้ามาแค่ไหนก็ยังมีค่าใช้จ่ายนะครับหรือเป็นคนที่ต้องรับภาระในเรื่องของการใช้จ่ายของครอบครัวของใครก็ว่าไปนะครับเราไปแบกใครบ้างล่ะก็จ่ายในเรื่องนั้นแหละนะครับคนราศีพิจิกเนี่ยชอบแบกคนอื่นนะครับก็ระมัดระวังตรงจุดนี้แต่มันข้อดีก็คือ มันเป็นแรงผลักดันให้เรานั้นขยันนั่นเองนะครับก็เท่าที่ดูดวงมาก็อืมน่าสนใจทีเดียวคนราศีพิจิกเนี่ย ดาวพุธนะครับโคจรนะครับ ได้ตำแหน่ง นิดในราศีมีนนะครับในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ดาวพุธในราศีมีนเนี่ยอยู่ในเรือนคูนะครับก็ถือว่าเป็นดาวดวงยศด้วยนะก็ถือว่าดีแต่ก็มีเสียอยู่นิดนึงตรงที่ว่ามันไม่ปฏิปต่อมันไม่ มั่นคงถาวรนะครับเพราะประเนี่ยแปลว่าเส้นขาดนะครับแปลว่าเดี๋ยวมีเดี๋ยวหายนะครับกลายเป็นว่าไม่ปฏิปต่อหรือไม่ ประจำนะครับเมื่ออยู่ในราศีมีนเนี่ยอยู่ในภพปุตตะนะครับตรีโกณธาตุนะครับก็อืมเป็นตำเป็นตำแหน่งนิดนะก็กลายเป็นว่า ความสุขมันมีนะแต่ไม่ประจำหรือเขาเรียกว่ามามาหายหายก็ในเมื่อเรารู้แล้วก็ไปวางซะนะครับก็มีก็เสพไปถ้าไม่มีก็ ก็รู้ว่าเออโอเคเดี๋ยวมันก็มาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมามาหายหายเนาะแต่มันเสิร์ชด้วยนะแปลว่ารวดเร็วเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็ออกไปราศีเมษต่อนะครับเดี๋ยวไปฟังคำพยากรณ์เพิ่มเติมเลยดาวพฤหัสบดีนะครับเดินหน้าแล้วนะครับเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่งจะเข้าราศีมังกรแบบแบบอยู่ที่ปลายเดือน อ่าขอโทษนะครับปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาอันนี้เข้าสู่ราศีกุมละโคจรเร็วมากนะครับเสิร์ชคำว่าเสิร์ชหมายถึงโคจรอย่างรวดเร็วเข้าสู่ราศีกุมช่วงนี้นะครับ ในภพพันธุดีมากนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาจากภพการเงินเข้าสู่พันธุโอเงินเป็นกอบเป็นกำนะเออถือว่าดีมากเลยนะครับในเดือนมีนาคมเป็นต้นไปปลายเดือนนะก็ถือว่าโอเคไปถึงตำแหน่ง ในเดือนเมษายนด้วยนะครับต่อไปเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยจะมีการโคจรโยกย้ายราศีภาพรวมคือห้าดวงนะครับดาวพุธย้ายสองรอบนะครับ ดาวพุธนะครับโคจรดวงแรกเลยนะครับเสิร์ช ย้ายราศีเข้าสู่ราศีเมษเห็นไหมมาแล้วนะครับสิบเอ็ดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ อยู่ในภพอรินะครับก็ไม่ต้องตกใจเพราะเสิร์ชเดี๋ยวอยู่ในภพอริปั๊บเดียวมันก็ออกไปราศีพฤษภเหมือนเดิมนะครับในปลายเดือนเดี๋ยวติดตามต่อดาวศุกร์จะมีการโคจรย้ายราศีนะครับในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเข้าสู่ราศีเมษตำแหน่งประนะครับในภพอริแปลว่าความสุขมันไม่ยั่งยืนความสุขมันไม่ประติดประต่อหมายความว่าสุขๆดิบๆอ่ะอย่างน้อยมันก็ไม่ได้ทุกข์อย่างเดียวนะมันก็ยังมีสุขบ้างนะครับอ่าปะปนคะเข้ากันไปไม่ต้องตกใจเดือนเดียวอย่างมันก็ผ่านไปนะครับทนเอาต่อไปดาวอาทิตย์จะมีการโคจรย้ายราศีในวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับในราศีเมษเนี่ยดาวอาทิตย์โดดเด่นที่สุดในรอบปีนะก็อยู่ในภพอริเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นระวังเรื่องของชื่อเสียงเครดิตของเราจะเสื่อมถอยแต่อยู่แค่เดือนเดียวนะครับทนเอาพยายามจัดการแก้ไขแล้วเดี๋ยวมันก็ดีนะครับพยายามทำตัวอย่าโดดเด่นจะเป็นภัยนะครับแต่ถ้าเรา เจียมเนื้อเจียมตัวหน่อยอยู่ในที่ของเราแล้วก็ไม่พูดจาหาเรื่องใครไม่หาเรื่องใส่ตัวอะไรประมาณนี้ทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับ ก็คนราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่เก็บตัวอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าโอเคทำตามนั้นต่อไปก็จะดีขึ้นนะครับทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้แค่หนึ่งเดือนทนเอานะครับต่อไปดาวอังคารจะมีการโคจรย้ายราศีในวันที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เหมือนกันแต่คนละราศีดาวอังคารเข้าสู่ราศีเมถุนละแปลว่าสิ่งที่มันเคยง่ายไม่ต้องลงทุนอ่าไม่ต้องลงแรงมากแต่คราวนี้ต้องลงแรงทำละอยู่ในราศีเมถุนเนี่ยเบื่อเบื่ออยากๆนะครับดาวอังคารอยู่ในราศีธาตุลมเนี่ย อ่า มีความสุขก็ทำมันหัวชนฝาเลยแต่พอแบบไม่อะไรไม่ถูกใจคือไม่เอาเลยก็กลายเป็นว่าบางทีเนี่ยมันเลาะแหละมันดูเหมือนจะเลาะแหละไปหน่อยนะครับต้องระวังตรงจุดนี้พยายามหาแรงกระตุ้นนะครับ power ต่างๆเนี่ยให้เรานั้นสามารถทำในสิ่งต่างๆเพื่อให้มันสำเร็จหรือไปสู่สิ่งที่ดีได้จะได้ดูเป็นคนที่มีหลักมีการมี ทำทุกอย่างดูแบบเข้มแข็งไม่ได้แบบหลอดๆแหละๆอะไรประมาณนี้นะครับเพราะเป็นดาวประจำตัวด้วยนะเพราะขึ้นอยู่กับอารมณ์ซะส่วนใหญ่เพราะเป็นดาวธาตุลมนั่นเองต่อไปดาวดวงสุดท้ายนะครับดาวพุธจะมีการโคจรย้ายราศีรอบที่สองในวันที่ยี่สิบเก้าพฤษเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเข้าสู่ราศีพฤษภ อายุในเรือน ดาวศุกร์นะครับก็ถือว่าเป็นคู่ธาตุก็ดีนะครับก็จะส่งเสริมตัวคุณเอง ในภาพรวมสี่เดือนที่ผ่านมานะครับก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับยังไงก็เอาไปปรับยุค ปรับ ประยุกต์นะครับเข้ากับตัวเองในแต่ละเดือนเพราะว่าบอกไกด์ไลน์มาแล้วเราก็สามารถรู้ล่วงหน้านะครับก่อนในหลายๆเดือนเลยก็จะทำอะไรก็คิดไตร่ตรองให้รอบคอบมีสติทุกครั้งนะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ